คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องผาปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา100นะครับเนาะก็เล่นเป็นเวลา สามทุ่ม 20นะครับไป ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผมนะคือ <laughs> เจ็บคอทุกคลิปนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะก็วันนี้มาอยู่กันในช่องสำรองนะครับทุกคนนะโอเครู้เรื่องนะครับ จุบก็ไปโอเคสวยครับ มาขอเจมๆ <laughs> จุบก็ไปสวยครับ มาดิวะ มาดิวะไวโรน จุบโอเคมาว่ะอุ้ยทุกคนดูโร่นะครับนะมาเต็มๆนะครับผมจังหวะนี้นะครับผม <laughs> สวยเลยนะครับเนาะ ไปดูกันต่อนะครับ มันต้องมาแจ่มกว่านี้นะครับทุกคนนะ free spin จังหวะนี้เป็นไง ไม่ลงนะครับ รอมงกุฎหรือนักรบนะครับผมนะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับผม <laughs> พูดเหมือนว่ามันจะมาง่ายๆนะ <laughs> โอเคนะครับอ่ะใครได้มงกุฎหรือนักรบล่าสุดวันไหนคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะโอเคไหม ใครได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนักรบหรือมงกุฎนะครับนะวันไหนก็ได้นะ5แถวนะใครได้ล่าสุดวันไหนคอมเมนต์บอกมา <laughs> ชวบ ใครที่ได้นักรบกับมงกุฎนะครับมารวมกันตรงนี้นะครับเนาะส่วนผมจะไปตรงนู้น <laughs> โอเคนะครับ เพราะผมยังไม่ได้เลยนะครับทุกคน สวยไปดิ สวยไปดิสวยไปดิมันต้องอย่างสี่นะครับ <laughs> ก็จบกันมาที่150นะครับ วาวรัวๆไปดิวาวรัวๆไปดิวาวรัวๆไปดิ <laughs> โอ้ยดูมงกุฎนะครับ โอ้โหวาวรัวๆเรียบร้อย เรียบร้อยไปดี โอเคนะครับดอกนี้90นะครับผม เออ เฮ้อว้าวรัวๆนะครับผม <laughs> อีหยังวะอีหยังวะ โอเคไป20รอบนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย หยอกหยอก <laughs> เฮ้ย30นะครับทุกคนนะเมื่อกี้นะไม่20นะ30รอบนะครับทุกคน กะจะกด20นะครับมือไปเร็วหน่อยนะครับไปโดน30นะครับผม <laughs> โอเคสวยครับ เฮ้ยดูมันดูมัน ดูมันมันสวยไปดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทุกคน ทำไมถึงทำกับชาร่าได้ โอ้ย เบารัวๆนะครับ <laughs> โอเคสวยไปครับดอกนี้ต่อไหม ต่ออีกไหม โอ้โหทุกคน free spin ก็มายากนะครับ โอ้ยอย่าหวังนักรบเลย ดูมันดูมัน <laughs> จะรอดไหมวะเนี่ย <coughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะ โอ้โห บักปลอบ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะเป็นมงกุฎ4แถวนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ <laughs> โอ้ยจืดจัดนะครับ จืดมากๆนะครับผม คลิปนี้มันจืดจังเลยเว้ย อ่ะโอเคนะครับผมนะก็จบกันมาที่390นะครับทุกคน จืดไปดิ โอ้ยหัวจะปวดนะครับ หัวจะปวดนะครับ <laughs> ไม่ต่อเลย มันจืดจังเลย โอเค โอเคสวยไป อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะก็100บวกมา700นะครับทุกคนนะเล่น ไม่กล่าวเลยดีกว่า <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนอ่ะบ๊ายบายครับผมจุกรู